หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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  สามสามโอ้สามสามโอ้สาม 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 หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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  ชีวิตมันต้องมีจังหวะให้เธอรู้ไว้นะมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนจะทำอะไรพร้อมกันต้องนับกันก่อนตอนเด็กครูเคยสอนให้เรานับประจำแต่ทำไมมันต้องนับหนึ่งสองสามฉันอยากจะถามทำไมไม่นับถึงสี่ล่ะ งงอ่ะหนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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  จะนักร้องหรือนักดนตรีแดนเซอร์หรือว่าเลเบอร์ที่ต้องออกแรงกระทำเอาพวกเราเอ้าหนึ่งสองสามเอ้าสามสามสามเดี๋ยวมันก็เสร็จไปเองแต่ทำไมมันต้องนับหนึ่งสองสามฉันอยากจะถามทำไมไม่นับถึงสี่ล่ะเอาความรักมันต้องมีจังหวะอะจิจ้าจิจ้าให้ความรักรวนเร ทำกิจกรรมร่วมกันจะได้ไม่เซ็งมามาตัวเองเรามันหนึ่งสองสามสามสาม หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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 สามสามโอ้สาม สามสามโอ้สามสามโอ้สาม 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 หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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  ชีวิตมันต้องมีจังหวะให้เธอรู้ไว้นะมันต้องเป็นขั้นเป็นตอน จะทำอะไรพร้อมกันต้องนับกันก่อนตอนเด็กครูเคยสอนให้เรานับประจำ
ไม่รู้มึงเอาหน้าไปถูพื้นนะเอา มันใช่ไหม
น้องอ้อคนแปลกแห่งโลก
เออถ่ายไว้ คลิปลับคลิปลับไปนะ
อ้ออย่าน่ากลัวมากเลยน้องอ้อดู อ้อ
ที่ถั่วเฮียตะกายตึก
เมื่อคืน งักงัก
หลำโลดแล้วไม่ใช่เหรอเคารพเจ้าเมือง
เคยดูหนังมัมมี่ไหม